สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงธนิตา ศรีวัฒนา เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารเวชศาสตร์ประจำโรงพยาบาลมหาชัยนะคะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการไปโรงเรียนในช่วงยุคโควิด-19 ระบาดนะคะ ลำดับแรกนะคะ เรื่องของมื้ออาหาร มื้ออาหารเนี่ยถ้าเราลดจำนวนมื้ออาหารที่จำเป็นจะต้องไปทานร่วมกันที่โรงเรียนได้ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะอย่างเช่นมื้ออาหารเช้าเราก็อาจจะให้น้องๆทานที่บ้านหรือว่าทานในรถ ส่วนเรื่องของมื้ออาหารกลางวัน ซึ่งเป็นมื้อที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็อาจจะให้น้องๆเนี่ยต้องพกพาของใช้ส่วนตัวไป อย่างเช่น ช้อนส้อม แก้วน้ำ หรือว่ากระติกน้ำส่วนตัว เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องใช้ของใช้ร่วมกันนะคะ ลำดับต่อไปเรื่องของอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์การเรียนเนี่ยก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ควรจะเตรียมไปเผื่อไว้ให้น้องๆนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องมีการหยิบยืมกันระหว่างวัน ในเด็กเล็ก เช่นเด็กอนุบาลเนี่ยสมัยก่อนอาจจะใช้ของใช้ร่วมกัน คือโรงเรียนเตรียมให้เป็นดินสอสีเทียน แต่ว่าปัจจุบันนี้ทุกครอบครัวเนี่ยควรจะต้องเตรียมไปเองนะคะ เพราะว่าจะได้ลดการสัมผัสของใช้ร่วมกันนะคะอันต่อไปเรื่องของอุปกรณ์ที่สำคัญนะคะ ก็คือหน้ากากอนามัย หน้ากากอนามัยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องเตรียมให้น้องๆเผื่อไว้ หนึ่งถึงสอง ชิ้น เป็นชิ้นสำรองนะคะ เพราะว่าในเด็กเล็กเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นหน้ากากผ้า ซึ่งแน่นอนมีโอกาสที่จะเปียกชื้น ไม่ว่าจะเป็นจากเหงื่อ จากน้ำ หรือจากอาหารที่เขาทานนะคะ ถ้าเผื่อว่ามันมีการเปียกชื้นแล้วเนี่ยประสิทธิภาพของหน้ากากเนี่ยมันก็จะลดลงไปมากเลยดังนั้นการเปลี่ยนหน้ากากอนามัยที่เป็นหน้ากากผ้าระหว่างวันเนี่ยก็จะช่วยทำให้ป้องกันเชื้อโรคได้ดีขึ้นนะคะ สำหรับเด็กโตเราอาจจะให้เขาพกพวกสเปรย์แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ไปด้วยก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยจะต้องไปสัมผัสในจุดที่ต้องสัมผัสร่วมกันแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่นลูกบิดประตู ห้องน้ำหรือว่าโต๊ะที่ยังจำเป็นต้องใช้ร่วมกัน เขาก็จะได้สามารถใช้สเปรย์หรือว่าเจลแอลกอฮอล์เช็ดก่อน เพื่อที่จะลดลดเชื้อโรคแล้วก็ลดความเสี่ยงได้นะคะ ลำดับสุดท้ายเรื่องของสุขอนามัยนะคะ ในเด็กๆเนี่ยควรจะได้รับความรู้เรื่องของสุขอนามัยด้วย อย่างถ้าเป็นเด็กชั้นประถมแล้วเนี่ยเขาก็ควรจะได้เข้าใจว่าตอนนี้เราป้องกันโรคอะไรกันอยู่ โควิด-19 คืออะไร และเราต้องป้องกันอย่างไร เอ่อ เพื่อไม่ให้ติดเชื้อโรคนี้นะคะ ถ้าเขามีความเข้าใจตรงส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยเรามากขึ้นในการระมัดระวัง ไม่ให้ตัวเองเนี่ยได้รับเชื้อนี้ด้วยการเช่นยอมใส่หน้ากากอนามัยตลอดทั้งวัน หรือว่ายอมที่จะล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะสอนให้เขาเข้าใจว่าเนี่ยที่เขาได้ยินอยู่ตลอดเลยเรื่องของ Social Distancing เนี่ยมันคืออะไร ทำไมเราทุกคนเนี่ยยังจำเป็นที่จะต้องทำ Social Distancing อยู่ อย่างสมัยก่อนเด็กๆเนี่ยอาจจะชอบเล่นด้วยกันกอดกันหรือว่าเล่นอย่างมีการสัมผัสใกล้ชิด เขาก็จะเข้าใจได้เข้าใจว่าทำไมปัจจุบันนี้เราถึงจำเป็นจะต้องเล่นแบบ ไม่ไม่สัมผัสตัวใกล้ชิดเล่นกันแบบที่ยัง Social Distancing อยู่ สำหรับในเด็กเล็กนะคะ ก็คือเราอาจจะเขาอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเออโรคนี้มันคืออะไร แต่ว่าเขาอ่ะก็จะยอมทำตามคุณพ่อคุณแม่ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ทำให้เขาดูเป็นแบบอย่าง อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่ออกจากบ้านทุกครั้ง ก็คือใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง หรือว่ากลับเข้าบ้านก็ล้างมือตลอด ระหว่างวันมีการล้างมือบ่อยๆ แบบนี้ค่ะ เด็กๆเนี่ยเขาก็จะชอบทำตามคุณพ่อคุณแม่ แล้วเวลาที่เขาอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยพอคุณครูบอกเขาก็จะไม่ค่อยขัดขืน แล้วก็ยอมทำตามที่คุณครูบอกด้วย ก็สำหรับสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกครอบครัวเนี่ยปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ขอบคุณค่ะ